สวัสดีครับทุกคนผมสอง I slong Chanel นะครับผมเอานะครับผมวันนี้นะครับบรรยากาศดีๆนะครับแดดจัดๆแบบนี้นะครับผมก็เหมาะกับการมาตีเหยื่อปลอมเป็นที่สุดเลยนะครับนี่นะครับดูนะครับหมาย นะครับวันนี้นะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณอ่าประมาณสี่โมงกว่าแล้วนะครับผมแต่ก็ยังแดดจัดอยู่นะครับวันนี้ ผมก็เลยว่าจะลองมาตีเหยื่อปลอมดูนะครับผมลองหาปลาช่อนดูนะครับผม ว่ามันจะได้ตัวหรือเปล่านะครับมันจะมีตัวหรือเปล่านะครับก็หมายของผมก็จะเป็นหมายเดิมนะครับผมที่ผมเคยมาประจำนะครับผมแล้วก็แห้วประจำเลยนะครับผมสี่ห้ารอบแล้วนะครับชุดคันนะครับผมก็ จะเป็นนี่นะครับ ตัว นี่รอกซีเซอร์นะครับตัวนี้นะครับผม รอกซีเซอร์นะครับผมแล้วก็คัน ยู แอล นะครับผมนี่นะครับ สายก็จะเป็น พี อี ศูนย์จุดหก นะครับช็อคหน้าเป็นสิบห้าปอนด์นะครับผมแล้วก็นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับผมก็เป็นกระดี่ไก่ชนตัวนี้เลยนะครับหัวแดงตัวนี้เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า จะมีตัวขึ้นมากัดหรือเปล่านะครับผมนี่หมายสวยๆแบบนี้เลยนะครับ กล้องที่ใช้ถ่ายนะครับผมก็เป็นกล้อง ดี เจ ไอ Action นะครับตัวนี้มันเป็น ดี เจ ไอ ซี นะครับผมตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเอากล้องติดที่หน้าอกแล้วนะครับ โอเคครับทุกคนเซตเบ็ดเรียบร้อยนะครับเซตค่ากล้องเรียบร้อยนะครับตอนนี้ แผนแรกของผมวันนี้นะครับก็จะตกเป็นกระดี่นะครับผมกระดี่ไก่ชนนะครับเพราะว่าแสงแดดนะครับกำลังจัดๆเลยนะครับตอนนี้นะครับผมกำลังจะตกเป็นกระดี่ไก่ชนก่อนนะครับแล้วก็ ช่วงหัวค่ำก็จะเปลี่ยนเป็นงานเท็กซัสนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ action ออกดีมากนะครับกระดี่นะครับแต่ว่ายังไม่มีปลาเข้ามากัดนะครับ เดี๋ยวลองดูกันเรื่อยๆนะครับ ตีแล้วกรอนะครับผมตั้งคันรอได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะดูว่ามันจะสมชื่อของเอ่อนิยามกระดี่ไก่ชนหรือเปล่านะครับ จะมีตัวหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองโอ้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 ติดแล้ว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 โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วโอ้ยกระดี่ไก่ชนโอ้ยกระดี่ไก่ชนโอ้ย โอ้ยชิบหายหลุดหลุดหลุด โอ้ยกระดี่ไก่ชน โอ้ย กระดี่ไก่ชนกระดี่ไก่ชน ชิบหายหลุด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 ปลาหลุด โอ้โหนี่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 กระดี่ไก่ชนครับผม โอ้ยไซส์สวยๆมาหลุดพอดีเลยโอ้โหดิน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  เอ้ย <laughs> กระดี่กระดี่กระดี่โอ้โหนี่นะครับ กระดี่ไก่ชนนะครับโอ้โหขึ้นมาหลุดพอดีเลย ไซส์สวยๆเลยนะครับ โอ้โห ตีแล้วกรอนะครับ ตั้งคันรอได้เลยกระดี่ไก่ชนนะครับ มันสุดจริงๆนะกระดี่ไก่ชนนะ แต้มแรกผ่านไปนะครับ เก็บไว้ก่อนแต้มแรกเก็บไว้ก่อน ล้างมือก่อนนะครับ โอ้โหไม่ถึงห้านาทีนะ เวลาในกล้องของผมเนี่ยก็เล่นไปได้แค่แป๊บเดียวเองนะครับผม ประมาณสามนาทีนะครับผม ก็วัดตัวแรกขึ้นมาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะมีอีกสักตัวไหม นะครับกระดี่ไก่ชนวันนี้ ไก่ชนทำงานนะครับไก่ชนทำงาน อือหือไปไอ้โต้งลูกพ่อไป อืมไอ้โต้งลูกพ่อ ก็ช้าๆนะครับไม่ต้องเร็วนะครับ แดดจัดๆแบบนี้นะครับผม ก็ดีนี่ action ออกดีๆนะครับผมแวบๆแวบๆนี่ ปลากัดดีมากๆเลยนะครับ โอเค ติดสวะนิดหน่อย ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอเช็ดเลนส์กล้องนิดนึงนะครับ กระดี่ไก่ชน ตีไก่ชนนะครับ ตีไปตรงข้างๆดูนะครับ ข้างๆดูว่าจะมีตัวหรือเปล่า ส่วนมากปลามันก็จะแอบอยู่ข้างๆนั่นแหละครับ โอ้ย สวะมันเยอะนะครับผม นี่นะครับผลประกอบการวันนี้นะครับ <laughs> ดูตัวแค่นี้ สักขีดได้ไหม มันขีดนึงนะ <laughs> เดี๋ยวปล่อยมันไปดีกว่า นี่นะครับได้ตัวเดียวนะครับผมได้จากกระดี่แก้คันนะครับเอ้ยกระดี่อะไรนะกระดี่ไก่ชนนะครับผมกระดี่ไก่ชนนะครับตัวนี้นะ ได้ตัวเดียวนะครับตาก็ไม่บอดเนาะ <laughs> มายังไงไม่รู้นะครับติดเฉยเลย